อายุ ห้าสิบห้า ปี อาชีพแม่บ้านค่ะ เม็ดมันขึ้นที่เต้านมข้างซ้าย แล้วก็มีน้ำเหลืองอ่ะไหลลงมาค่ะ แล้วก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สามค่ะ หมอก็แนะนำให้ทำคีโม แต่แม่อาจอะรายรับน้อย แต่มีภาระเยอะคือต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เผอิญไปเจอเพื่อน เพื่อนให้ทานคูคาว อี วี เก้า ค่ะ ทานไปกล่องแรก ก็รู้สึกว่าเม็ดอ่ะมันยุบลง น้ำเหลืองไม่เปื้อน แม่อาจก็เลยทานกล่องที่สอง กล่องที่สาม แล้วก็ไปพบคุณหมอค่ะ คุณหมอถามว่าไปทานอะไรมา ก็เลยเอาให้คุณหมอดู หมอให้ทานต่อค่ะ เพราะว่าเป็นสมุนไพร ไม่ ไม่ ไม่ทำลายสุขภาพ จะทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ ก็จะพยายามทานต่อไป จะไม่รอความตายค่ะ